ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีนะคะ ลูกๆหลานๆ
มาดูเครื่องเสียงครับงานบ่อดิน
ชาวโคโยตี้ทุกท่านเลยนะคะ ก็และแขกผู้มีเกียรติที่
โคโยตี้เป็นร้อยนะครับ
มาร่วม
เดี๋ยวพาดูรถสวยๆก่อน
อวยพร งานประจำปีของเสด็จปู่พรหมอินทร์นะคะ
นี่ ซุปเปอร์แต่ง
แล้วพ่วงท้ายด้วย งานวันเกิดของ อดีตนายกมนัสและอดีตกำนันบัญชีด้วยคือว่างานนี้นะคะ บอกให้เข้าใจไปทุกๆท่านด้วยว่า เป็นงานประจำปีไหว้ครูของเสด็จปู่พรหมอินทร์หรือเสด็จปู่จอมทองตำหนักตั้งอยู่ตรงนู้นนะคะ เสด็จปู่พรหมอินทร์นั้นจริงๆแล้วเราต้องไหว้ครูเมื่อตอนเดือนสิบสอง
อันนี้แถวหนึ่งนะครับ
บังเอิญเรามีข้อติดขัดแล้วก็เลยมา นายกมนัสก็บอกว่า ให้มาจัดตรงกับงานวันเกิดเลยทีเดียวนะคะก็บอกให้เข้าใจกันทุกคนทุกท่านนะเกิดว่า ญาติพี่น้องหรือคนอื่นนะคะที่บอกบุญเอาไว้
เอ้เดี๋ยวใครจะดูโคโยตี้บอก
เดี๋ยวจะต้องมาใส่บาตรกับวันที่สามสิบ
เอ้เป็นร้อยบอกเลย
ก็คือเป็นงานประจำปี
ฟรีด้วยนะ
ไหว้ครูนะคะของเสด็จปู่พรหมอินทร์
ใครดูโคโยตี้ส่งหัวใจมาดูหน่อย
เราต้องทำอยู่ทุกปีอยู่แล้วนะคะเลยปีนี้ก็เลยดึงมาจัดพร้อมกับวันเกิดไปเลยนะคะ
เป็นร้อยจริงๆนะจ๊ะ
ก็ขอให้ แขกผู้มีเกียรติลูกหลานบริวารทั้งหลายนะคะก็มาอวยพรแม่ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนทุกท่าน
นี่ เป็นไงฟรีครับ
และหลานๆโคโยตี้นี้ก็คือว่าพ่อมนัสนะคะก็อยากหาพวกหนูๆมา อ่าโชว์นะคะให้กับเจ้าที่เจ้าทางเสด็จปู่ที่บนเอาไว้นะคะ อ่าพ่อนายกมนัสท่านบอกไว้ว่าท่านบนเอาไว้สามคืนถ้าประสบความสำเร็จทำกินแล้วทำอะไรก็สำเร็จหมดจับอะไรก็ได้เป็นเงินเป็นทองประสบความสำเร็จเลยท่านก็ หามโหรสพ สามคืนเลยนะคะคืนนี้เป็นคืนโคโยตี้คืนแรก คืนที่สองพรุ่งนี้นอนนาฏศิลป์คืนที่สามลิเกนะคะลิเกคณะอะไรก็ไม่รู้ก็ไปอีกหนึ่งคืนนะคะ แล้วทีนี้เราก็ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็พ่อมนัสก็เลยได้แก้บนสามคืนนี้นะคะยังไงถ้าเกิดร่ำรวยขึ้นอีกต่อไป
เต็มแถบ เดี๋ยวดูรถเครื่องเสียงก่อนเด้อ
ก็คงจะต้องหาลูกหลานมาเต้นโชว์ให้เจ้าที่เจ้าทางเสด็จปู่เทพเทวาที่นี่ได้ดูอีกนะคะถ้าร่ำรวยอีกก็หามาอีกนะคะ
เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ตอนเปิดเพลงอ่ะ อย่างจ้าบ
ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะคะแล้วก็ ถ้าขาดสิ่งหนึ่งประการใดนะคะบ้านพี่น้องใกล้เคียงนะคะอาจจะมีเสียงรบกวนกำนันก็ขอประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้เพราะว่า
นี่แวบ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  เยอะจนดูไม่ทันเลย
งานประจำปีของเสด็จปู่พรหมอินทร์นี้มันมีทุกปีนะคะมีทุกปีส่วนวันเกิดนั้นบางปีเราก็ได้จัดบางปีไม่ได้จัด
ปีหน้าใครอยากมามาได้นะครับมีทุกปี
แต่ปีนี้ก็มาจัดพร้อมกับงานไหว้ครูของเสด็จปู่พรหมอินทร์เลยก็เพราะฉะนั้นแล้วนะคะญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียง
นี่ ฮุนไดวี พี ก็มีเครื่องเสียง นี่
ตรงนี้ขออนุญาตนะคะสามคืน
อันนี้เป็นแก๊ง ตรงนี้น่าจะเป็นแก๊งอะไรวะ
ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนท่านประการใดกำนันก็ขอกราบ
โต๊ะที่แต่ง โอ้โหแต่งบังเกอร์ด้วยยังโหด
สมาอภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะเดี๋ยวลูกหลานบริวารทั้งหลายนะคะ
นี่นี่ไม่นี่อะไรวะเนี่ย นี่
ที่มาอวยพร อดีตนายกมนัสกำนันมดีนั้น ก็มาร่วมงานกัน
รถเก๋ง รถเก๋งเสียเบิร์ดเอาแบบนี้เปล่า
และส่วนวันที่สามสิบนะคะเป็นวันไหว้ครู
อย่างโหด
แล้วก็
กระจกกระเจิกถอดออกไปเลย
ตักบาตรทำบุญด้วยนะคะ
ว้า อย่างเฟี้ยว
เลี้ยงพระเช้าแขกเหลือก็ได้ บอกไว้ก็คงมากันคับข้างนะคะ
อ้าว
ก็ขอเชิญชวนบอกเอาไว้นะคะ
จูนดอกกันหน้างานกันเลยทีเดียว
ส่วนไม่ได้ไปบอกถึงบ้านนะคะไม่ว่าท่านใดก็แล้วแต่กำนันก็ต้องขอ กราบสมาภัยไว้ณโอกาสนี้เพราะว่า
งานเขาอยู่ข้างในนะครับเนี่ย
เราก็อายุเยอะแล้วนะคะก็ใช้ลูกน้องบริวารหรือลูกหลาน
งานสวย พื้นที่อย่างกว้าง
ไปบอกไปเชื้อเชิญสำหรับท่านที่ยังรักครอบครัวเราอยู่นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ ขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทำให้ครอบครัวของกำนันนั้นนะ
นี่อันนี้จะเป็นแกงรถตู้ตรงนี้ใครจะดูรถตู้เดี๋ยวพาดู
มีความสุขร่มเย็นพร้อมคุณบริวารลูกหลาน
รถตู้ทั้งหมดเลยนี่ตรงนี้
ขอบคุณเสด็จปู่พรหมอินทร์และเจ้าที่เจ้าทาง
มีทุกแนว นี่
ปู่นาคราชและแม่ธรณี
สิบนิ้วโชว์ไฟก็มี
ที่ทำให้ลูกมีความสุขร่ำรวยนั้นไม่ลืมพระคุณ
อันนี้เน้นไฟครับ
ลูกก็ทำบุญให้ สามคืนนี้ก็อุทิศบุญกุศลให้กับเสด็จปู่แม่ย่าเจ้าที่เจ้าทาง ปู่นาคราชนะบ้านเรือนที่อยู่ด้วยกันก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะ
ไฟเพียบ
ก
ตู้บังเกอร์
็ สุดท้ายนี้ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตุ๊กตุ๊กอันนี้แกงตุ๊กตุ๊กครับ
ให้ประสบความสำเร็จร่มเย็นร่ำรวย
อันนี้ยังสุดอ่ะ ใส
สุขภาพแข็งแรง
ใสยันเครื่อง
คิดอะไรก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
แจ๋ว
ก็ขอบารมีของเสด็จปู่พรหมอินทร์หรือเสด็จปู่จอมทองถ้าใครไม่เชื่อมาลองดูก็ขออำนาจบารมีของท่านนั้น
โอ้ยอันนี้ก็โชว์เครื่องด้วยอ่ะ
จงช่วยปกปักรักษาลูกหลานบริวารที่มาในวันนี้นะให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยยั่งยืนไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วย
เกียร์อะไรเนี่ย สุดยอดเกียร์ท็อปเลย
นะคะ ก็ ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะค่ะกราบสวัสดีค่ะ
แจกแทนคุณแม่
ดูรถเครื่องเสียงบ้างเดี๋ยวพาดูใหม่ อ่าตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ตอนนี้ซ้อนแอนครับ แจกให้กับน้องๆ แล้วก็ซอเจด้วยนะครับซอเจยืนแจกอั่งเปาให้กับหนูๆน้องๆนะครับ เป็นปฐมฤกษ์เปิดหมดที่ดีหนูลองควงดูลูก ร้อยคนเท่าไหร่โอ้โห
เดี๋ยวพาดูคันนี้ดังที่สุด
มาจนถึงทีมที่ยืนรอหน้าเวทีทีมงานแจ้งมาหมด ยืนรอจนเอ็นร้อยไหวตึงพอถึงคิวมึงแบงค์หมด หยอกหยอกหยอก
นี่ไงคันนี้แรงสุด
มาเลยที่รัก
เนี่ยคันนี้แรงสุด
ฉะนั้นผมบอกไว้แล้วนะครับขี้เหร่สุดรับคนสุดท้าย
นี่ออกเอ็กโซ่
ยังยังยังไม่ไปยืนท้ายแถวอีกยัง
อันนี้ดังสุดในคันนี้ นี่เป็นไง
มารับกับซอเจเลยครับ ขี้เหร่สุดรับคนสุดท้าย อุ้ยสวยอยู่นะคนสุดท้าย หน้าผากโด่งเหมือนเทพธิดาประหมอสีเลย น่ารัก
แหลมเต่าไฟด้วย
เหลือใช่ไหมครับ ซอเจครับซอเจครับ
อ่าคันนี้เป็นรถเน็ตไอดอลครับ
ด้านหลังยืนรอกันอยู่สี่คนเลยครับ
เสียสัน
โอเคขอบคุณครับเสียงปรบมือกับท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับผม
อันนี้แก๊งสิบแปดนิ้ว
แบงค์เทาครับกราบขอบคุณครับขอบคุณครับผม กราบขอบคุณท่านวันนี้ครับ ก็ทีมงานของที่เราทุกท่านด้วยครับ
เนี่ย มีแมคโครโชว์ด้วยนะแมคโครอ่ะ
โอเคสาวสวยกลางแถวเลยจากกลางมือเลยที่รักษากลางมือกลางมือสี่สิบห้าองศาแล้วขยายมาเลยครับที่รักหนูไม่เข้าใจสี่สิบห้าองศาแล้วลูก อ่าขยายมาเลยลูก ไม่ต้องถึงเก้าสิบก็ได้ถ้าเก้าสิบแขนตรงกันสี่สิบห้าเอียงๆเลย
ไอ้นี่คันนี้รถพ่นควัน ที่ดังใน TikTok อ่ะ เอ๊ะอันนี้เด็ดอีกคันหนึ่ง ชิปโอเจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
โอเค ส่งต่อกับดีเจออฟแอมชิดครับผม
เอ๊ะ ดอกยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสี่ก็ไม่รู้ใหญ่มาลักมาก เอ๊ะยิงหลังยังโหด
ไปกันเบรกแรกครับ ดี เจ ทีสามสวัสดีครับ วันนี้กับงานไหว้ครูนะครับเสด็จปู่ ครบรอบวันเกิดนะครับ อดีตท่านนายกมนัสนะครับและกำนันวันดีขาวขำนะครับและกราบขอบพระคุณนะครับผม พี่น้องรถพลังเสียงทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบพระคุณจากใจจริงนะครับ และนี่คือบริการสุดยิ่งใหญ่ตระการตา บรรยากาศความสุขความเร้าใจครับยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อันนี้รถฟ้าคำราม ดังใน TikTok
กับงานฟอร์ดดีอร่อย
ใช้ใดแพงที่สุด
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ โอเคแล้วแบบแรกไม่เสียเวลาครับผมเดี๋ยวนะครับโคบี้ครับ standby อยู่บนเวทีก่อนนะครับ
แบตเทพ
เบรกต่อไปนะครับเราจะทยอยให้น้องลงจากเวทีขึ้นสู่รถพลังเสียงนะครับ สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับขอให้พี่น้องทุกท่านร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองรุ่งเรืองเฮงๆครับ คนจีนยังใช้หัวหมู แต่ I love you ต้องใช้หัวใจนะครับ
ใจลูกละสี่
โอเคพร้อมไหมครับเบรกที่หนึ่งไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรียนเชิญเจ้าภาพสื่อมวลชนทุกสำนักนะครับ สามร้อยเอ็ดเก้าสิบเอ็ดไทย พี บี เอส และไอทีวีฮะเรียนเชิญเก็บภาพหน้าเวทีตามอัธยาศัยนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาไล่เลี้ยงขอบคุณนะครับพี่น้องที่มาร่วมโชว์ทุกทีมงานนะครับถ้าเกิดในช่วงนี้ถ้าเกิดผมทักทายคงอีกยาวเลยนะครับเพราะว่าพี่น้องมากันมากมายเหลือเกินนะครับ มากันจากไกลๆมากันจากทั่วไทยยินดีต้อนรับกันไปทุกทีมงานนะครับ รถชุดเล็กๆครับงานสาวสวยหรูดูดี วี พี เดี๋ยวเจนลำใหญ่เราก็มีไว้ชมนะครับคืนนี้ครับ เดี๋ยวจะเวลาบนเวทีครึ่งชั่วโมงให้น้องได้อยู่ด้านบนนะครับผม โอเคที่รักจ๋าเบรกที่หนึ่งไม่เสียเวลาจัดมาเลยจ้า เริ่มรันความน่ารักกับน้องคอยตี้ในเบรกแรกชั่วโมงแรกครับในค่ำคืนนี้ครับ หนึ่งร้อยสาวงามครับบนเวทีนี้ครับ ขอสุขเป็นหนึ่งครับผมการบ่อดีๆอร่อยครับ อยู่กับพี่จีเอาได้กับครับบนเวทีของแรกครับผมป้า
อันนี้อร่อยสุดในงาน รถนะเนี่ย
วันนี้ขอบคุณเสียรองขอบคุณซอฟด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องผู้ทำเสียงทุกทีมงานเลยครับผม จากการจะเป็นในการปอดที่อร่อยปทุมธานีครับ เอมาที่รักษาบ้าง น่ารักเรื่องนี้จ้า โลซ่าเซล ทุกคนครับสวยน่ารักสดใสทุกคนนะ ค่ะพี่ขา นี่สวยทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณในเกมพีสามหนึ่งครับพี่ชายรูปหล่อคนนี้ด้วยนะครับ มาช้ากลับไปงานต่อไปค่อยว่ากันนะ เรื่องถ่ายความน่ารักแบบทุกพื้นที่เลยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ครับ
แม่รถเราอยู่นี่ มีคนดูเหมือนกัน มีแท็กซี่ซิ่งมาด้วย แท็กซี่เขารับผู้โดยสารนะแต่เวลาวิ่งเขาไม่ยกขึ้นนะ วิ่งอย่างนี้แหละใครรับไตแตกได้ก็ เรียกได้
สุดยอดมากกำลังสายตูดสายเอวอย่างเต็มที่ครับ
วิ่งอย่างนี้แหละ
และนี่คือเบรกแรกชั่วโมงแรกเท่านั้นนะครับ เบรกสองเบรกสามก็จะจับความน่ารักครับลงไปที่รถนะ เสิร์ฟน้องๆได้นะ เสิร์ฟเครื่องดื่มจากทิปน้องได้นะครับผม
ของเราเล่นสุดสิบนิ้ว
นี่นะครับสุดแห่งความยิ่งใหญ่และอลังการการสร้างครับผม
ถ้างานสิบนิ้วที่สามสั้นนะ
ดีเจโซดาฮะ
บ้าพลังสมชื่อ
มาเปิดเองเลยครับ ดีเจโซดาพวกเราดีเจโซฟีฮะ ยูเจ
ไปก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่